สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็พามาดู ตำลึงในกระถางนะคะหน่องปลูกอันนี้นะคะก็จะมี เอ่อก็จะมีทั้งที่เราได้รากเหง้ามาจากเพื่อนใน Facebook นะคะที่รัฐฟลอริดานะคะ หน่องได้มาประมาณเจ็ด เจ็ดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจ็ดรากนะคะเจ็ด เจ็ดชิ้นนั่นแหละแต่ว่าเขารอดแค่สามนะคะก็ถือว่าโอเคก็ผ่านนั่นแหละ เอ่อได้มาเจ็ดรอดสามนะทีนี้เอ่อตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเจ้าต้นตำลึงที่เลื้อยๆเนี่ยนะคะหน่องก็เพิ่งจะเอา ตัวให้เขาตายนะคะเรียกว่า เอ่อให้เขาเลื้อยเนี่ยเขาโตไวมากตอนแรกไม่มีที่เลื้อยเขาก็ไม่โตเหมือนกับว่าแกนๆนะคะหน่องก็แบบเอ๊ะจะได้กินไหมตำลึงทีนี้เราก็เลยเอาเจ้าไม้นะคะกับตัวเนี้ยค่ะมามาให้เขาเกาะปรากฏว่าเขาก็โตอย่างรวดเร็วแล้วก็เกาะแล้วก็เลื้อยติดแบบเนี้ยค่ะทอดยอดขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมทีนี้เอ่อจะบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างตำลึงที่เพาะเมล็ดที่เพาะเมล็ดน่ะอาจจะโตช้าเนี่ยค่ะก็จะโตประมาณนี้ตอนแรกก็ทำท่าจะแบบจะเดี้ยงแล้วใบเหลืองหน่องก็จะรดน้ำเขาด้วยเอ่อ เราจะนำผงชูรสนะคะผสมกับ ยาชูกำลังนะคะหน่องใช้ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เราก็ผสมแล้วก็รดน้ำก็คือเหมือนช่วยเร่งบำรุงรากให้เขาให้เขาแตกรากเยอะๆเขาจะได้รับอาหารนะคะได้ง่ายนะคะจะได้โตไวๆก็อาการก็ดีขึ้นนะคะเนี่ยค่ะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพราะจากเมล็ดจริงๆอ่ะเมล็ดเยอะมากแต่เขาก็รอดมาเหลือเท่านี้ ก็ <laughs> มีไม่กี่ต้นเองดูสิหนึ่งสองสามสี่ต้นนะคะห้าต้นหกต้น เจ็ดต้นแปดต้นมีอยู่เก้าต้นนะคะก็พยายามเพราะว่า ตำลึงเนี่ยมัน เป็นผักที่ถ้าหน่องไปซื้อในตลาดเอเชียที่นี่นะโคโลราโดก็จะมีที่ร้านราวตลาดลาวนะคะ ก็จะแบบว่า เขาก็จะแพ็คไว้ประมาณถุงนึงเกือบสามเหรียญถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงแต่ว่า มันไม่ได้กินดีอะนะคะมันจะเป็นเอ่อใบแก่ๆแล้วก็บางใบก็แบบช้ำๆ คือใกล้จะเสียเพราะว่า ตำลึงเนี่ยถ้าเด็ดมาแล้วควรจะรีบปรุงเลยรีบรีบกินทีนี้ เราซื้อมาแบบนั้นน่ะมันก็ได้แค่นั้นนะคะหน่องก็เลยแบบเอออยากได้ต้นตำลึง ที่บ้านเนี่ยค่ะ เออใบเหลืองๆเนี่ยหน่องคิดว่าอาการมันจะดีขึ้นน่าจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเขาเขาเทิร์นใบขึ้นมาสีเขียวแบบค่อนข้างเข้มขึ้นมาแล้วนะคะจากที่สีเหลืองๆก็ถือว่าเออประสบความสำเร็จในการปลูกตำลึงนะคะครั้งหนึ่งหน่องเคยปลูกแล้วเอาเก็บไว้ในบ้านมันก็แกนมันเหลืองแบบ เอ่อโตแบบโตช้ามากแต่อันเนี้ย กระถางที่หน่องได้มาก็จะเป็นกระถางขนาดกลางนะคะ แล้วก็มีเจ้าเสาหลักต่างๆ ให้เขาเกาะให้เขาเลื้อยนะคะ มันจะช่วยได้เนี่ยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยโตพอพอตัวนี้เขาเลื้อยปั๊บเนี่ยเหมือนเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ ส่วนใบนี้นี่ ไม่รู้มันเป็นอะไรหน่องไม่รู้ว่าเขา เป็นโรคอะไร เดี๋ยวจะจะต้องตัดใบทิ้งตำลึงเนี่ย มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ มีธาตุเหล็กมีอะไรที่แบบว่า คือ คือดีอะสำหรับที่นี่นะ มันก็ไม่มีขายตามร้านตลาดเอเชียทั่วไปไงหน่องก็เลย <laughs> อยากมีตำลึงติดบ้านไว้เผื่อจะได้เก็บกินเนี่ยทำต้มจืดอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะคะถ้วยหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอเค วันนี้หน่องก็แวะมา ให้เพื่อนๆดูต้นตำลึงนะคะ เราก็ปลูกในกระถางได้นะคะ ถ้าใครที่อยู่รัฐที่อากาศอุ่นๆเนี่ยสามารถปลูกในพื้นดินข้างนอกได้เลย เพราะว่าเท่าที่หน่องทราบนะคะ จากเพื่อนๆที่อยู่รัฐฟลอริดาเนี่ยเขาก็บอกว่าตำลึงอ่ะมันกลับมาทุกปีคือมันตายยากนะคะ แล้วไอ้เจ้ารากเหง้าที่หน่องได้มาก็ได้มาจากรัฐฟลอริดา เพื่อนใน Facebook ส่งมาให้นะคะ ก็ถือว่า เป็นบุญของเราเนาะที่ได้กิน ผัก ไทยๆนะคะ พืชผักไทยๆที่หายากเขาไม่ได้มีขายกันแบบตลอดทั้งปีนะคะ พูดถึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงเนี้ยเนี่ยถ้าเราไปตลาดเอเชียมันจะมีนะคะ เพื่อนๆที่อยู่รัฐโคโลราโดนะคะ ถ้าอยากทานตำลึงนะคะ ก็แวะไปที่ที่หน่องได้มาก็จะเป็นตลาดลาวนะคะ ลาวมาร์เก็ตนะคะลาวโอซีประมาณนี้นะคะ ก็โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ